สวัสดีครับ ก็จะมาสอนการต่อสายใช้งานตัว Proximity 3 สายของ Turck กันนะครับผม ตัวนี้ครับ BI4 นะครับผม ขนาด M12 นะครับผมเป็น Wellguard ด้วยครับตัวนี้ ไฟ 10-30 โวลต์ DC นะครับ ผมมาลองต่อสายใช้งานกัน วันนี้ก็จะอยู่กับตัว Demo Box ตัวนี้ครับผม มาต่อใช้งานกันเลย ก็ตัวนี้จะมีสายอยู่ 3 สายนะครับ ก็ 2 สายแรกก็คือเป็นสาย power ครับ สีน้ำตาลเป็นไฟบวก 24 โวลต์ครับ สีน้ำเงิน 0 โวลต์นะครับ ส่วนสีดำเป็นสัญญาณ output นะครับ ตัวนี้เป็น output PNP นะครับผม มาต่อกันดูนะครับ ก็อันแรกครับ ไฟบวกเข้าตัว 24 โวลต์นะครับ V บวก DC นะครับ น้ำเงินนะครับ ตัวนี้เข้า ground นะครับผมหรือ 0 โวลต์นะครับ แล้วก็สีดำเข้าที่ output เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เรียบร้อย ทีนี้การใช้งานจะหยุดไฟตรงนี้นะครับ มาลอง test กัน นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ไฟก็ติดใช้งาน ทีนี้เราจะต่อโหลดนะครับ ผมมีโหลดหลอดไฟตัวหนึ่งนะครับ pin PNP นะครับผม ไฟบวกผมจิ้มที่ out นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ตัว0โวลต์เราจิ้ม common ไฟลบนะครับ ground common นะครับ ปึ๊บ ครับ ลอง test กันดูนะครับผม ประมาณนี้ครับผม พอเซนเซอร์ detect เหล็กได้ก็ไฟขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ